วันนี้อาจารย์ก็จะมาชวนกันพูดคุยวิเคราะห์เหตุการณ์การเสียชีวิตขณะหลับในรถนะคะ โดยสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ทิ้งไว้เนี่ยว่าเกิดจากอะไรได้บ้าง และหากว่าเรามีความจำเป็นต้องนอนในรถนะคะ จะต้องทำอย่างไรถึงจะปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยในประเด็นเหล่านี้กับอาจารย์เจษฎากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์เหมือนเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เราเคยคุยกันแล้วด้วยนะคะ อาจารย์เหมือนจะเป็นเหตุการณ์ที่เจอในข่าวกันอยู่บ่อยๆนะคะ
ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าครับ แล้วก็จริงๆก็พอโพสต์ไปก็จะมีคนมาคอมเมนต์เหมือนกันว่าเรื่องอย่างนี้อีกแล้วเหรออะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นที่รับรู้กันแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆด้วยครับโดยเฉพาะการใช้คำว่าขาดอากาศหายใจอะไรเงี้ยครับ
ค่ะขาดออกซิเจนกับขาดอากาศหายใจใช่ไหมคะอาจารย์
ครับมันจะคนละความหมายกันเลยนะครับในเชิงที่เราใช้กันนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อกี้ก็มีตอนช่วงเย็นนี้ก็มีนักข่าวหลายช่องก็โทรมาถามกันแล้วถามขยายความไปได้ให้คิดตามได้เยอะเหมือนกันนะว่าเอ๊ะแล้วอย่างสมมตินั่งอยู่ในรถที่เป็น EV ไฟฟ้าเนี่ยจะอันตรายไหมอะไรเงี้ยแต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมมาดูเหตุการณ์ก่อนแล้วกันครับก็เป็นเรื่องน่าเศร้าว่าเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยครับที่สน.คลองตันครับมีการพบผู้เสียชีวิตนะครับแจ้งเหตุผู้เสียชีวิตนอนในรถยนต์นะครับเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะครับแล้วก็ บอกว่าเสียชีวิตโดยการที่อยู่ตรงเบาะคนขับและที่นั่งข้างคนขับนะครับแล้วก็ไม่พบบาดแผลใดๆนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของการที่มีการถูกทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นคำถามว่าเอ๊ะเขาเสียชีวิตได้ยังไงนะครับ
ค่ะ
ในรายงานข่าวบอกว่าจากการที่ไปสอบสวนเนี่ยบอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ยก็ทำงานที่ร้านอาหารแล้วร้านอาหารเนี่ยปิดมาประมาณ 3:00 นนะครับแล้วก็ออกมาทีนี้ก็มีคนบอกว่าน่าจะไปลงไปพักในรถนี่แหละอาจจะมีการ มีบางคนบอกว่ามีการเมาไม้เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ทางญาติเนี่ยก็มาพอตอนเช้าเนี่ยก็หาไม่เจอมันไม่กลับบ้านเนี่ยครับ มาดูที่รถทีนึงแล้วด้วยแต่ด้วยความที่รถเป็นกระจกปิดมิดแล้วก็เป็นฟิล์มด้วยเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่ามีคนอยู่ในรถครับจนกระทั่งตกเย็นนะครับถึงได้มาดูอีกทีนึงก็ว่าอ้าวเสียชีวิตอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ประเด็นคำถามที่มีตามมาแล้วคนก็ถามกันเยอะคือว่า รถเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่บอกว่ารถเนี่ย มีลักษณะของการที่น้ำมันหมดแล้วนะครับ
อืม
เอ๊ะเป็นเพราะว่า สตาร์ทอยู่แล้วก็เปิดแอร์แล้วก็น้ำมันหมดแล้วก็เลยไม่มีอากาศหายใจหรือเปล่าเนี่ยคือทางด้านข่าวหรือทางด้านตำรวจเองก็บอกว่า
ค่ะ
เชื่อว่าไม่ใช่ฆ่าตัวตายแต่เป็นการที่ขาดอากาศหายใจเพราะว่าเขาไปนอนในรถที่ปิดมิดชิดแล้วก็เปิดเครื่องอากาศทิ้งไว้จนกระทั่งน้ำมันหมดที่ว่านะครับคนก็เลยทางด้านนักข่าวก็โทรถามผมเหมือนกันนะว่าตกลงการที่ อยู่ในรถจนกระทั่งที่เนี่ยน้ำมันหมดเลยเนี่ยก็คือทำให้เราไม่มีอากาศหายใจใช่ไหมนะครับ คำตอบคือไม่น่าใช่นะครับเราจะใช้คำนี้กันครับ
อืม ค่ะ
รถยนต์จริงๆแล้วเนี่ยเราดูเหมือนกับพื้นที่ปิดก็จริงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีช่องมี ร่องมีร่องรอยต่างๆเนี่ยที่อากาศยังสามารถถ่ายเทได้มันไม่เหมือนกล่องพลาสติกที่ปิดมิดชิดขนาดที่แบบเราจะแบบหาย
ค่ะ
อากาศหายไปเลยไม่มีให้เราหายใจนะครับฉะนั้นเราอาจจะมีความรู้สึกอ่อนเพลียได้ในการอยู่ในรถยนต์เวลาที่เราหายใจเยอะๆเช่นมีคาร์บอนไดออกไซด์จากร่างกายไปเยอะๆแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดจะทำให้เสียชีวิตนะครับ อย่างในเคสเนี่ยเราก็จะคล้ายๆตรงกับที่เราเคยคุยกันบ่อยๆว่าการที่เรานอนในรถยนต์ที่มีการสตาร์ทเครื่องเอาไว้เนี่ยครับ เครื่องยนต์เนี่ยเวลาทำงานไม่ว่าจะเป็นรถที่ใช้น้ำมันหรือว่าใช้แก๊ส LPG แก๊ส CNG ก็ตามเนี่ยการเผาไหม้ของเครื่องยนต์เนี่ยมันมักจะไม่สมบูรณ์นะครับและไม่สมบูรณ์เนี่ยนอกจากมันจะ สร้างแก๊สที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์คล้ายๆเหมือนร่างกายเราเปิดมาเนี่ยมันยังสร้างแก๊สพิษตัวหนึ่งด้วยชื่อว่าก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ
อืมค่ะ
ครับแล้วเจ้าก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยแหละที่เป็นตัวอันตรายเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในก๊าซที่มันไม่ได้มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็ซึมเข้ามาในรถได้นะครับ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยปกติถ้ารถยนต์เราขับอยู่แล้วก็วิ่งไปเนี่ยมันก็สร้างแหละแต่ว่ามันก็มักจะไม่ได้เข้ามาในรถได้ค่อนข้างง่ายเพราะรถยนต์เราวิ่งไปแต่การที่เราจอดอยู่กับที่แล้วก็สตาร์ทเครื่องด้วยเนี่ยครับมันสามารถซึมเข้ามาได้มันมาตั้งแต่ที่ห้องเครื่องของรถยนต์แล้วก็ระบบท่อไอเสียแล้วก็จะด้วยความที่มันคลุ้งอยู่รอบๆรถเนี่ยมันก็ซึมเข้าไปในรถได้นะครับก็ทำให้คนที่ อยู่ในรถเนี่ยหายใจเข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัวครับ
ก็คือรับก๊าซตัวนี้เข้าไปเยอะจนเสียชีวิตอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
เนี่ยครับคือประเด็นครับก็คือว่า ปกติแล้วเนี่ยก๊าซตัวนี้ครับถ้าบางคนอาจจะเคยได้ยินว่าขับรถไปแล้วมีอาการเหมือนกับ มึนๆหายใจไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
หรือบางทีอย่างที่อาจจะเคยได้ยินข่าวเรื่อง นั่งแท็กซี่แล้วก็นึกว่าแท็กซี่มอมยาสลบหรือเปล่า
ค่ะ อ่า
พอนั่งไปแล้วก็มึนหัวเริ่มเพลียๆหรือจริงๆในรายการเราเคยคุยกันเมื่อประมาณช่วงสงกรานต์นะครับ
ค่ะ
ที่บอกว่ามีรถตู้ ข้ามจังหวัด
อืม
แล้วพอวิ่งข้ามจังหวัดไปเนี่ย
ค่ะ
แล้วพอสุดท้ายใกล้ๆจะถึงสถานีแล้วคนในรถเนี่ยสลบไปคนก็บอกว่าเพราะว่าร้อนเกินไปเพราะแอร์ทำงานเสียหรือเปล่าเอาก็จริงๆก็เป็นสภาวะนี้ครับคือว่า ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมันซึมเข้ามาในรถเรื่อยๆแล้วก็เราหายใจเข้าไปจนกระทั่งมันเข้าไปเป็นพิษต่อร่างกายครับ
อืมรับเข้าไปในปริมาณเยอะอะนะคะอาจารย์มันก็เลย ทำปฏิกิริยากับร่างกายของเรา
ใช่ครับปฏิกิริยาของมันเนี่ยก็เป็นปฏิกิริยาที่จะนำมาสู่คำว่าขาดออกซิเจนนะเราไม่ใช่คำว่าขาด
ค่ะ
ไม่ใช่คำว่าขาดอากาศครับคือเวลาร่างกายเราเนี่ยนะครับใช้ออกซิเจนซึ่งเป็นก๊าซที่สำคัญต่อร่างกายเนี่ยเราก็จะมีเม็ดเลือดแดงนะครับเวลาเราหายใจเข้าปุ๊บเนี่ยเม็ดเลือดแดงก็จะมารับเอาก๊าซออกซิเจนไปแล้วก็เอาออกซิเจนเนี่ยไปให้ตามร่างกายตามเซลล์ต่างๆมันก็ทำงานได้ แต่เจ้าคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยเป็นก๊าซที่อันตรายกว่านั้นก็คือว่าถ้าเราหายใจเข้าไปเนี่ยมันจะไปแย่งจับนะครับที่เม็ดเลือดแดงได้ค่อนข้างเร็วมากนะครับเพราะว่าเป็น10 เท่าเลยของออกซิเจนฉะนั้นร่างกายเราเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาว่ารับออกซิเจนไม่ได้นะครับฉะนั้นภาวะที่บอกว่าคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นพิษต่อร่างกายเนี่ยมันก็คือภาวะที่ร่างกายเราขาดออกซิเจนนั่นเองครับ
อืมค่ะ
แล้วนั่นก็เลยทำให้เกิดอาการที่คล้ายๆเหมือนที่คุยกันไปเมื่อกี้ครับอาการก็จะบอกว่าพอมันแย่งจับออกซิเจนแล้วนะร่างกายขาดออกซิเจนเราก็จะรู้สึกว่าอ่อนเพลียวิงเวียนศีรษะนะครับ ภาวะที่เริ่มทำงานร่างกายทำงานผิดปกติแล้วก็อาจจะเริ่มซึมหรือจะสลบไปก็ได้นะครับแต่ถ้ามันมากเกินไปเนี่ยจะถึงจุดที่เราคุยกันเนี่ยครับคือว่าถึงเสียชีวิตได้ครับ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นอย่างเคสของทั้งสองท่านที่เสียชีวิตเนี่ย ก็คือพอนักข่าวโทรมาผมก็คาดว่าก็คงอาจจะเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนที่ รถ จะดับไปเนื่องจากน้ำมันหมดครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้าระดับคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในเกณฑ์ปกติกลางๆเนี่ยครับแต่คาร์บอนมอนอกไซด์นะก็อาจจะใช้เวลาถึง4ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ที่อาจจะถึงขนาดนั้นแต่ว่าถ้ามันมากๆมีปริมาณมากๆเนี่ยก็อาจจะแค่1-2 ชั่วโมงก็เสียชีวิตได้ก็ นั้นอย่างรถเนี่ยก็บอกว่าก็คือเขาอาจจะด้วยความที่เมามาด้วยแล้วก็เข้าไปนอนพักในรถแล้วก็ปิดกระจกนะครับก็บอกตามข่าวบอกว่าปิดกระจกมิดเลยนะครับแล้วก็ไม่มีการระบายอากาศเนี่ยก๊าซมันซึมเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็คือเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็หลับอะครับเขาก็จะไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองนะถึงจุดหนึ่งก็เสียชีวิตแล้วนะครับก็
ค่ะ
บางคนบอกไม่ทรมานใช่ไหมแต่มันก็ไม่ดีครับยังไงก็ถึงอันตรายได้นะครับ
คือถ้าไม่ได้หลับอาจจะมีโอกาสรอดมากกว่านะคะอาจารย์เพราะว่าเหมือนระหว่างที่มีก๊าซตัวนี้เข้ามาในรถเนี่ยมันอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือว่า ออกซิเจนมันไม่พอมันน่าจะเวลารู้ตัวเนี่ยน่าจะช่วยตัวเองได้มากกว่าไหมคะอาจารย์อันนี้มันเหมือนเขาทั้งหลับหรือว่าอาจจะมีอาการเมาด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับน่าจะทั้งสองอย่างนั้นเลยครับคืออาจจะเพราะว่ามีการเมาด้วยแล้วก็หลับไปด้วยนะครับคืออย่างถ้าเป็นคนทั่วไปอย่างที่เราเล่าฟังว่านั่งแท็กซี่ไปแล้วก็
ค่ะ อืม
แบบมีแก๊สพวกนี้ซึมเข้ามาเนี่ยซึ่งเราไม่รู้ตัวหรอกเพราะมันไม่ได้มีกลิ่นเหมือนเหม็นๆพวกแก๊ส
ค่ะ
LPG ที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าทำไมมันมึนหัวจังเลยมันง่วงจังเลยแล้วถ้าเรายังทนต่อไปเรื่อยๆเราก็อย่างที่ว่าครับอาจจะหลับไปหรือบางคนอาจจะได้อาจจะโชคดีอาจจะอาการต่างออกไปเช่นมีการอาเจียนเกิดขึ้นมันจะรู้ตัวว่าจะเป็นพิษอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ในรถพวกนี้บางคนก็บอกว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าหน้ารถเราเนี่ยมีโอกาสที่จะมีก๊าซพวกนี้สะสมหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าเดายากครับก็คือว่าโดยพื้นฐานเนี่ยถ้ารถใหม่ๆเนี่ยโอกาสที่เครื่องยนต์จะทำงานไม่ค่อยดีแล้วก็โอกาสที่จะมีช่องโหว่ช่องว่างให้แก๊สเข้าไปก็อาจจะน้อยกว่าเมื่อเทียบกับรถยนต์ที่เก่าแล้วนะครับแต่อย่างนั้นก็ตามก็ไม่ควรเสี่ยงไม่ใช่ว่าฉันรถใหม่ฉันที่คิดว่าฉันสามารถทำได้นะครับก็เลยเป็นอุทาหรณ์อีกครั้งหนึ่งว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเรามีปัญหาขับรถไป เหนื่อยอ่อนเพลียจะพักเนี่ยครับไม่ควรจะใช้วิธีการอย่างนี้ครับว่าไปสตาร์ทรถติดแอร์แล้วก็นอนหลับไปในรถก็อันตรายได้ครับ
อืมเนี่ยเวลาอาจารย์พูดอย่างเงี้ยนึกถึงภาพเวลาช่วงเทศกาลที่คนเดินทางกลับบ้านเยอะๆบางทีก็ไปนอนในปั๊มน้ำมันหรืออะไรกันเนี้ยค่ะพักง่วงระหว่างทางอาจารย์ก็นอนในรถกันทั้งนั้นนะคะ อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะอาจารย์พอฟังอาจารย์แล้วเนี่ย
ครับ ผมเจอประจำนะบางทีผมไปแค่แต่เราจอดที่ปั๊มน้ำมันนะครับก็เจอบางทีคนขับแท็กซี่เขาก็มานอนหลับอยู่ก็เจออะไรครับเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อย่างที่ว่าครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เตือนกันว่าขับรถระยะทางไกลอ่อนเพลียพักได้แต่ผมว่าไปเปิดโรงแรมพักเลยดีไหม ครับ
อืมค่ะ
นะหรือว่าก็คืออย่างเงี้ยผมก็แนะนำว่า จริงๆข้อหนึ่งคือถ้าไม่จำเป็นเลยนะอย่าไปนอนหลับในรถที่ติดเครื่องยนต์ไว้ครับอันตรายจริงๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็คือให้ใช้วิธีการหลับแค่แป๊บเดียวพอครับ ความหมายคือว่าหนึ่งก็คือว่าที่จอดเนี่ยนะครับให้จอดให้มั่นใจก่อนว่าเป็นที่โล่งแจ้งนะครับไม่ใช่ว่าไปจอดในโรงรถอะไรเงี้ยที่อากาศมันจะทับนะครับเราบอกว่าให้มันที่ที่มั่นใจว่าอากาศจะถ่ายเทนะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้วิธีแค่งีบก็พอครับก็คือว่าตั้งนาฬิกาปลุกนะนาฬิกามือถืออะไรก็ได้ครับเขาบอกว่าเอาแค่ 15-20 นาทีเนี่ยหลับไปสักนิดนึงตื่นขึ้นมาเนี่ยร่างกายจะสดชื่นขึ้นพอจะไปไหนตอนไหนได้ต่อนะครับแต่อย่าตั้งเป้าว่าจะนอนหลับยาวอันนั้นมีโอกาสจะหลับแล้วไม่ตื่นนะครับ
ค่ะ อืมอาจารย์แล้วอย่างกรณีที่แบบนอนน่ะแต่เปิดกระจกรถอย่างเงี้ยจะปลอดภัยมากขึ้นไหมคะ
คือตามคำแนะนำบางที่เนี่ยเขาก็บอกว่าเราก็ใช้วิธีการอย่างที่ว่านะติดแอร์นะแล้วก็สตาร์ทรถนะแล้วก็เปิดกระจกลงมาบางตำราก็บอกว่าเอาให้มือสามารถผ่านได้เนี่ยครับ
อืม
แต่ว่าผมตอนแรกผมโพสต์นะก็มีเพื่อนบางคนก็ทักเข้ามาเหมือนกันว่ามันก็ไม่นะก็คือว่าถึงเปิดกระจกเนี่ยครับมันก็อาจจะถ่ายเทอากาศไม่เพียงพอคือด้วยความที่รถเราจอดอยู่กับที่เราไม่ได้เคลื่อนที่ครับฉะนั้นมันอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้แม้แต่ทั้งก๊าซพิษเนี่ยเข้าไปในรถง่ายขึ้นด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อืม
คือมันไม่ได้ซึมมาตามท่อตามพื้นรถแล้วคราวนี้มันอาจจะเข้ามาทางหน้าต่างได้ซ้ำนะครับ
ค่ะ อืม
เขาก็เลยบอกว่าบางตำราเนี่ยบอกว่าให้เปิดกระจกหรือว่าบอกว่าให้ตั้งปุ่มแอร์เป็นแบบให้เอาอากาศข้างนอก ก็สุดท้ายผมก็เลยลบตรงนี้ไปก่อนดีกว่าว่าถ้าเอาชัวร์ๆนะคือว่าอย่านอนนานเลยครับนะนอนแค่แป๊บเดียวดีกว่าอย่าไปแบบว่าเปิดกระจกแล้วสามารถจะอยู่ได้แน่ๆอันนี้ก็อย่าเสี่ยงดีกว่าครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ ทีนี้อย่างกับอย่างคำถามที่บอกได้ตอนเย็นคือว่าแล้วถ้าเป็นรถไฟฟ้าเป็นรถ EV ล่ะดีไหมอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าก็เป็นข้อดีจริงๆสำหรับคนที่สนใจรถ EV นะครับเพราะว่ามันสามารถจะไม่ต้องสตาร์ทรถได้นะครับไม่ต้องให้รถทำงานคือปกติเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยการทำงานมันเป็นมอเตอร์อยู่แล้วมันก็ไม่ได้สร้างก๊าซพิษอะไรนะครับขณะเดียวกันพอเราดับรถนะครับไม่ต้องใช้เครื่องยนต์ของมอเตอร์แต่ว่าใช้ไฟฟ้าเนี่ยเปิดให้ตัวของแอร์ทำงานมันทำงานได้นะครับและแบตเตอรี่มันเพียงพอก็หลายคนเลยใช้วิธีนี้ในการนอนได้ก็ถือว่าปลอดภัยขึ้นมากว่ารถที่เป็นรถสันดาปนะครับ
ค่ะ
แต่ก็เตือนเหมือนกันครับว่าแต่ถ้าจะทำงั้นนะก็ต้องมั่นใจนะไม่ใช่เราไปจอดที่ลานจอดรถไหนแล้วก็มีรถข้างๆเนี่ยเป็นรถเครื่องยนต์นะครับมาจอดอยู่กับเราด้วยมาสตาร์ทอยู่ด้วยเนี่ยอันนี้มันก็ยังมีโอกาสซึมลงมาได้ฉันก็เช่นเดียวกันครับถ้าจะใช้รถ
ค่ะ อ่า ค่ะ
EV ใช้ในการนอนหลับนี่ครับก็ต้องมั่นใจเหมือนกันว่าเป็นพื้นที่ที่โล่งแจ้งและไม่มีใครมาจอดข้างๆเราด้วยนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็แถมนิดนึงก็คือว่าแต่มันก็มีรถกึ่งกลางที่เราเรียกรถไฮบริดด้วยเนี่ยครับ เจ้าไฮบริดเนี่ยเป็นอันที่ก็ต้องเช็คเหมือนกันเพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยไม่เหมือนกันคือไฮบริดเนี่ยคือมันใช้เครื่องยนต์ในการทำงานเพื่อปั่นไฟฟ้านะครับแล้วก็ฉะนั้นหลายๆครั้งเนี่ยถึงมันเป็นรถไฮบริดเนี่ยแล้วก็บอกว่าเข้าโหมด EV โหมดไฟฟ้าล้วนเนี่ยแต่ต้องมั่นใจนะว่าตัวเครื่องยนต์ไม่ทำงานถ้าเกิดเป็นบางรุ่นที่เขาเรียกอย่างสมมตินิสสัน e-power อะไรเงี้ยเกิดเครื่องยนต์มันทำงานมันก็ทำงานเผาน้ำมันเหมือนเดิมเพื่อปั่นไฟฟ้าเนี่ยมันก็เกิดการสร้างก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ได้ครับดังนั้นกลับมาโดยสรุปเลยนะครับก็คือว่ายังไงก็ตามเนี่ยไม่จำเป็นนะครับอย่าไปเปิดรถยนต์แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ครับนะไปหาที่นอนที่พักที่อื่นดีกว่าหรือว่าแค่ประมาณสัก
ค่ะ
15-20 นาทีก็พอแล้วอันนี้จะปลอดภัยกว่านะครับ
ค่ะอาจารย์สมมติว่าถ้าเรามีสติดีอะมันมีวิธีสังเกตไหมคะว่าเจ้าก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ย มันมีวิธีสังเกตไหมคะอาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกว่ามันไม่ใช่กลิ่นฉุนน่ะมันมาในลักษณะที่บางทีเราไม่รู้ตัวแล้วมันอาจจะมีอาการมึนหัวง่วงอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันมีวิธีสังเกตอย่างอื่นที่จะทำให้เรารู้ตัวได้เร็วขึ้นไหมคะอาจารย์ว่าเรากำลังมีก๊าซตัวนี้เข้ามานะอะไรเงี้ย
ครับมันจะค่อนข้างเป็นการสังเกตแบบค่อนข้างจะปลายเหตุหน่อยครับ
อืม
คือระหว่างที่มันเกิดก๊าซขึ้นแล้วก็สูดดมเนี่ยถ้าไม่มีเครื่องวัดเราจะไม่มีทางรู้เลย
ค่ะ อืม
คือถ้าสมมติว่าเราไปตรวจสภาพรถยนต์เนี่ยเขาจะมีเครื่องวัดใช่ไหมครับมาต่อที่ท่อไอเสียเราแล้วก็ดูว่าขณะนี้เครื่องยนต์เราทำงานดีไหม
ค่ะ ค่ะ
มันสร้างคาร์บอนไดออกไซด์มากไหมคาร์บอนมอนอกไซด์มากไหมอันนั้นเขาวัดได้แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราต้องไปปรับสภาพเครื่องยนต์แค่ไหนแต่ถ้าเกิดเราใช้งานอยู่เนี่ยไม่รู้เลยครับหรือว่าเรานั่งแท็กซี่นั่งรถโดยสารสาธารณะเนี่ยไม่รู้เลย
ค่ะ อืม
ปลายเหตุที่พอจะรู้คือเช่นพอเริ่มมึนหัว
ค่ะ
เริ่มไม่สบายเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราหยุดพักนะครับแล้วก็ เปิดกระจกก็ตามนะครับหรือออกมานั่งแล้วก็
ค่ะ
รับอากาศสดชื่นขึ้นนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราฟื้นตัวขึ้นได้ก็แปลว่าเนี่ยเมื่อกี้เรารับก๊าซพิษแล้วแต่ตอนนี้เราค่อยได้ออกซิเจนเข้ามาหน่อยอันนี้เป็นปลายเหตุแล้ว
ค่ะ อืม
หรือถ้าแบบปลายเหตุมากๆเลยคือคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
เขาบอกมีจุดสังเกตคือว่าบรรดามือเท้าเนี่ยนะครับตรงปลายระยางเนี่ยจะค่อนข้างออกไปทางเป็นสีชมพูนะครับ
อืม
ครับซึ่งเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ก็แปลว่าตัวของเลือดเนี่ยครับมันมีปัญหาในการรับออกซิเจนปกติถ้าเลือดรับออกซิเจนได้ดีเนี่ยมันก็เป็นเลือดสีค่อนข้างจะเข้มนะครับงั้นถ้าบอกว่ามือเท้าเนี่ยมันค่อนข้างเป็นสีชมพูเนี่ยก็เป็นสัญญาณแต่นั่นคือมักจะเป็นกรณีที่เสียชีวิตแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็แถมว่าล่าสุดเนี่ยที่ผมเช็คข่าวคือกรณีของทั้งสองท่าน
ค่ะ
ที่เสียชีวิตในรถเนี่ยครับก็มีรายงานการ ชันสูตรวินิจฉัยของแพทย์เรียบร้อยแล้วครับว่าเป็นผลจากการรับแก๊สพิษจริงๆครับ
อืมอย่างที่อาจารย์คาดไว้เลยนะคะ
ครับผมแต่ว่าก็จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องคาร์บอนมอนอกไซด์ที่เป็นแก๊สพิษมากๆนะครับแม้กระทั่งเรารถเราเคดีเราขับรถไปปกติเนี่ยการที่เราอยู่กันในรถโดยเฉพาะถ้าเกิดเรานั่งโดยสารไปหลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
4-5 คนเป็นครอบครัวเนี่ยก็จะรู้สึกไหมครับว่าบางทีขับไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยแบบระยะทางไกลๆเนี่ยมันก็จะเริ่มอย่างเงี้ยง่วงๆมึนๆแล้วเนี่ยครับ
อืม
ครับอันนี้ก็คล้ายๆกันเหมือนกันก็คือว่าคนในรถของเราเนี่ยครับเราก็หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกกัน
ค่ะ
คาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่มาจากร่างกายเราเนี่ยครับมันก็อาจจะสะสมในรถได้นะครับ ฉะนั้นก็เตือนเหมือนกันว่าเราขับรถระยะทางไกลเนี่ย ครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงเนี่ยควรจะต้องเปิดกระจกทีหนึ่งเพื่อรับอากาศเข้ามาด้วยครับเพราะว่าไม่งั้นก็บางทีเราก็ไม่รู้ตัวว่าเอ๊ะทำไมเราขับไปง่วงง่ายจังเลยอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเจ้าคาร์บอนไดออกไซด์ที่มาจากผู้โดยสารเราเองเนี่ยครับมันสะสมในรถนะครับ
ค่ะ อืมเพราะว่าเรามากันเป็นครอบครัวมากันหลายคนเวลาที่เราคลายออกมาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ปริมาณในรถมันก็เลยเยอะนะคะ
ใช่ครับใช่ครับบอกรถเราก็รถใหม่นะไม่น่ามีคาร์บอนมอนอกไซด์ก็ก๊าซพิษบอกว่านี่แหละครับพวกเราเองก็ทำเองได้ก็ฉะนั้น
อืม
ผมจำได้ว่าอย่างรถยุโรปเนี่ยบางทีมันมีระบบอัตโนมัติเลยนะครับขับรถไปเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ยอยู่ๆมันไอ้ตรงช่องแอร์ครับมันก็เปิดรับอากาศจากข้างนอกเข้ามานะครับคนก็งงว่าทำไมมีอากาศเหม็นๆเข้ามาอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีวิ่งไปชนบทอะไรเงี้ยครับมีกลิ่นอากาศจากข้างนอกเข้ามาเขาตั้งใจเลยครับมันเป็นกฎเกณฑ์ของในยุโรปบอกว่าต้องให้มีการถ่ายเทอากาศเกิดขึ้นมันเลยเปิดอัตโนมัตินะครับแต่ว่าถ้าเกิดรถเราไม่มีระบบนั้นเราก็ทำเองได้ครับขับไปสักครู่ก็เปิดกระจกบ้างเพื่อให้อากาศถ่ายเทบ้างครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ต่อให้เรามีระบบปรับอากาศมีแอร์ที่เราใช้ปกติในรถเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ก็จริงๆแล้วก็มันจริงๆในรถเกือบทุกคันจะมีปุ่มคล้ายกันหมดครับก็คือว่า
อืม
จะเห็นว่ามีปุ่มรูปหนึ่งเป็นรูปรถยนต์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกศรอยู่นะครับรูปลูกศรเนี่ยมันจะมีลูกศรว่าลูกศรจากข้างนอกเข้ามาในรถกับลูกศรที่วนเป็นวงกลมในรถนะครับ
ค่ะ
หลายท่านก็จะเคยเห็นถ้าปกติเราจะกดให้เป็นลูกศรที่เป็นวนในวงกลมในรถนั่นก็คือการที่ให้อากาศในรถเนี่ยนะครับโดนดูดกลับมาแล้วก็มาทำให้เย็นแล้วก็วนกลับมาอยู่ในรอบนะครับทีนี้ถ้าเราจะไม่เปิดกระจกเนี่ยครับเราใช้วิธีการกดให้เป็นปุ่มบอกว่ารับอากาศเข้ามาก็ได้คือที่เป็นลูกศรวิ่งเข้ามาจากหน้ารถเข้ามาในรถนะครับอันนั้นน่ะก็จะทำให้ตัวช่องลมของแอร์ครับมันก็จะเปิดออกให้ลมเข้ามาได้เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่จะปิดเพราะไม่ชอบให้มันมีกลิ่นเหม็นจากข้างนอกเข้ามา
อา ค่ะ
ครับโอเคนะครับ กับเวลาที่เหลือนี่จะแถมเรื่องรถอีกเรื่องนึงที่เป็นประเด็นเมื่อตอนต้นสัปดาห์แล้วก็น่าสนใจเหมือนกันครับมีเรื่องรถจอดอยู่ที่บางแสนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีไฟไหม้ที่หน้ารถ แล้วก็บอกว่าเนี่ยแดดมันร้อนจัดจนกระทั่งฟิล์มกรองแสงรถยนต์เนี่ยลุกไหม้เป็นไฟเลยนะครับ คนก็ตกใจกันว่ามันเป็นไปได้เหรอเพราะว่ารถที่บ้านก็ติดฟิล์มอยู่แล้วไปจอดตากแดดแล้วจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ก็เหตุการณ์เนี่ยผมเช็คก็คือว่าคือนักข่าวก็ส่งมาเป็นคลิปนะครับบอกว่าเนี่ยมีแต่คลิปอย่างเงี้ยมาอาจารย์ช่วยดูหน่อยว่าเป็นไปได้ไหมว่าฟิล์มกันแดดรถยนต์เนี่ยครับมันจะติดไฟเองนะครับผมก็เฮ้ยเป็นไปได้เหรอเพราะว่าถ้าเป็นนะแบบนี้รถทุกคันที่จอดกันอยู่เนี่ยครับมันก็น่าจะเป็นปัญหาแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ ถนนเลียบชายหาดบางแสนตำบลแสนสุดอำเภอเมืองชลบุรีนะครับบอกว่ามีรถยนต์สีเทานะครับผมจำว่าเป็นนิสสันอเมร่าเนาะเขาบอกจอดตากแดดอยู่หน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับและในคลิปวิดีโอเนี่ยพบว่ามันมีควันไฟนะครับพุ่งออกมาจากกระจกหน้ารถเลยนะครับแล้วก็มีแล้วจากนั้นก็สักครู่ก็มีการเกิดไฟไหม้มีไฟออกมาทางกระจกข้างด้วยในคลิปวิดีโอก็จะมีเสียงคนตะโกนใหญ่เลยบอกเนี่ยมาช่วยกันดับไฟหน่อยอะเอาถังน้ำอะไรมาฉีดด้วยนะครับในคลิปเนี่ยมีเสียงคนตะโกนพูดด้วยว่าไฟไหม้รถไฟไหม้ฟิล์มกองฟิล์มติดรถเนี่ยให้ดับไฟคนก็เลยตกใจกันว่าฟิล์มติดรถเนี่ยมันติดไฟได้ด้วยเหรอนะครับ
อืม ค่ะ
ผมก็ไปเช็คข้อมูลบอกนี่มันไม่น่าเป็นไปได้อย่างที่ว่าเมื่อกี้เพราะว่าถ้าเป็นไปได้นี่รถยนต์คงมีข่าวรถยนต์ไฟไหม้เพราะว่าติดฟิล์มและจอดตากแดดเยอะแล้วนะครับเราไปดูองค์ประกอบของฟิล์มติดรถยนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อต่างๆเนี่ยแต่ส่วนใหญ่โดยพื้นฐานมันคือเป็นพลาสติกนั่นแหละครับแล้วก็มีการเคลือบอย่างอื่นเคลือบตัวสะท้อนแสงเคลือบประหลอดเคลือบโลหะหลายๆชั้นแล้วพลาสติกพวกนี้เป็นพลาสติกที่เรียกว่าโพลีเอสเตอร์นะครับซึ่งปกติพลาสติกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามเนี่ยถ้ามันจะติดไฟลุกไหม้ขึ้นมาเองเนี่ยต้องใช้ความร้อนหลายร้อยองศาอย่างเจ้าโพลีเอสเตอร์เนี่ยครับใช้อุณหภูมิ
ค่ะ
450 องศาเซลเซียสนะครับ ฉะนั้นมันก็จะคล้ายที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ก็ว่าเอ๊ะบางทีสงสัย กล่องทิชชู่อยู่ในรถแล้วทิชชู่ติดไฟลุกไหม้เองได้กล่องไม้จิ้มฟันอะไรเงี้ยบอกว่าไม่ได้พวกนั้นก็ใช้อุณหภูมิ 200-300 องศาเช่นพลาสติกเจ้าฟิล์มกรองแสงนี่ก็ 400 กว่าองศาเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ไปจอดตากแดดซึ่งอย่างมากก็ประมาณสัก 45 องศาเซลเซียสเนี่ยแล้วไฟจะติดไหมไฟเองที่ตัวพลาสติกนี้ได้ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าน่าจะมีการติดไฟของอะไรบางอย่างในรถหรือเปล่าเสร็จแล้วพอไฟมันไหม้แรงมากๆเนี่ยกระจกหน้าจะแตกร้าวแล้วควันก็เลยพุ่งออกมานะครับจนดูภาพน่ากลัวมากเลยว่าควันมันพุ่งออกมาจากหน้ากระจกรถเนี่ยเหมือนกับว่ากระจกในฟิล์มกรองแสงติดเองนะครับ
ค่ะ
พยายามตามหาข้อมูลแล้วนะครับไม่มีข่าวความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าพยายามไปหารูปของรถคันนี้ดูครับที่บรรดากู้ภัยเขาถ่ายเนี่ยก็จะเห็นว่าข้างในรถเนี่ยนะครับตรงคอนโซลหน้ารถเนี่ยมันมีการไหม้ของไฟไหม้แล้วก็เป็นหลุมลงไปเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยเดาว่ามันต้องมีอะไรตรงนั้นแหละที่ติดไฟลุกไหม้นะแล้วถ้าเราคุยกันอย่างที่เราคุยในรายการนะครับว่าในอดีตนี้ที่บางทีคนอ้างว่ามีกระดาษทิชชู่อะไรติดไฟก็ไม่น่าจะเป็นไปได้
ค่ะ
ที่เราเคยเจอว่าเป็นไปได้บ่อยๆก็หนึ่งก็มีไฟแช็กนะครับ
ค่ะ
ที่บอกว่าไปวางที่คอนโซลแล้วก็ โดนความร้อนสูงมากจนกระทั่งตัวน้ำมันข้างในหรือว่าสารเคมีข้างในเนี่ยมันระเหยแล้วก็อัดจนกระทั่งมันระเบิดนะครับแล้วก็เป็นไฟไหม้ได้หรือสองที่เจอกันบ่อยคือ power bank นะครับ
ค่ะ
เหมือน power bank แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือหรือแม้กระทั่ง กล้องติดหน้ารถรุ่นที่แบตเตอรี่แย่ๆเนี่ยบางครั้งถ้ามันมีการรั่วซึมเกิดขึ้นมันก็อาจจะทำให้เกิดสารเคมีรั่วไหลและเป็นประกายไฟได้จากนั้นก็มีสเปรย์กระป๋องนะครับแล้วก็พวกบรรดาลูกโป่งอัดแก๊สนี่เราเคยเจอทั้ง
ค่ะ
basic เลยก็คือว่าเวลาจอดรถตากแดดเนี่ยครับอย่าไปวางอะไรไว้หน้าคอนโซลรถโดยเฉพาะของที่เราคิดว่ามันจะระเบิดได้แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ควรจะลดกระจกลงนะครับเพื่อให้เกิดการระบายความร้อนเกิดขึ้นนะครับนั่นก็จะเกิดปัญหาขึ้นก็จะเห็นว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยคือเรื่องเดิมๆที่เราเคยคุยกันบ่อยครับแต่ว่ามันก็กลับมาเกิดขึ้นอยู่เรื่อยเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อาจารย์ก็เตือนอยู่ประจำนะคะแต่ว่ามันก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เวลาที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเอาเข้าจริงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่ได้มีการพิสูจน์สาเหตุจนไปถึงทราบจริงๆว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะอาจารย์มันจะได้เป็นการแบบเตือนภัยกันอีกรอบอีกชั้นหนึ่งนะอาจารย์
ใช่ครับอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะคุณตำรวจหรือว่ากู้ภัยเนี่ยออกมาให้ข้อมูลที่ชัดเจนครับคนก็จะได้รู้ว่าจะต้องระวังอะไรกันบ้างนะครับไม่งั้นจะหลงไปประเด็นอื่นได้ครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองประเด็นเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ค่ะอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ